ชายหาดจอมเทียนนะคะ มีคณะราษฎรพัทยาค่ะ ก็มารวมตัวชุมนุมกันเพื่อที่จะขับไล่พลเอกประยุทธ์ออกจากตำแหน่งนะคะ มีแกนนำคือศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์นายนิวก็มาอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็มีนายวันเฉลิมกุลเสนนายนราธิวัฒน์คำมานะก็ผลัดกันขึ้นปราศัยทั้งเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาต่างประเทศด้วยนะคะ
ครับ
มีผู้ร่วมชุมนุมประมาณ สามสิบ คน แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมามาดูอ่ะเขาก็อยากจะมาดูว่าเอ๊ะบรรยากาศการชุมนุมทางการเมืองของบ้านเราเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยนะคะ
ครับ
ในระหว่างที่นายนิวขึ้นปราศัยอยู่เกิดเหตุชุลมุนหลังเวทีด้านข้างเวทีค่ะ อยู่ดีๆมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาชูสองนิ้ว
อืม
ไม่ได้ชูสามนิ้วนะคะ ชูสองนิ้วแล้วก็คุยกับนายนราธิวัฒน์ซึ่งก็เป็นหนึ่งในแกนนำจนมีการมีปากเสียงกันถึงขั้นลงไม้ลงมือเลยนะคะ โดยนายนราธิวัฒน์นั้นได้ผลักอกแล้วก็ใช้ศีรษะโขกไปที่ใบหน้าของนายวราดิสลาฟทีมอร์คีนค่ะ เป็นนักท่องเที่ยวสัญชาติรัสเซียนะคะ บาดเจ็บ เลือดออกเลยนะคะ
ฮะ เขามากับลูกสาวเขาลูกสาวเขาร้องด้วยความตกใจคุณนันทิยา
ค่ะ โอ้
คือจากข้อมูลเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยคือชาวรัสเซียคนนี้เหมือนกับแกก็พอไปถึงจุดบริเวณปราศัยเนี่ย ก็ทำนองบ่นว่าเนี่ยพวกคุณกำลังทำลายบรรยากาศทางเศรษฐกิจของพัทยาให้มันแย่ลง คืออย่าลืมว่าที่พัทยาเนี่ย
อืม
มีชาวรัสเซียเนี่ยเขาก็นอกจากมาเที่ยวแล้วเนี่ย
ทำมาหากินอยู่ที่นั่นนะ
มาทำมาหากินบางซอยนี่รัสเซียทั้งซอย
ค่ะ
นะเป็นนักท่องเที่ยวเป็นประชาชนชาวต่างชาติกลุ่มใหญ่ทีเดียวนะครับเขาก็ก็เลยพอไปพูดอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยพวกบรรดากลุ่มที่จัดชุมนุมเนี่ยเขาก็ไม่พอใจ
อืม
นะครับก็เลยมีปากเสียงมีการให้นิ้วกลางกัน คือก่อนที่จะโดนโขกโขกศีรษะเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีผู้หญิงในกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมาชูนิ้วกลางก็คือด่าทอกันอยู่แล้วก่อนหน้านั้นแล้วก็
อืมอืม
นายนาราธิวัฒน์เนี่ยนะครับหลังจากที่โต้เถียงกันสักพักหนึ่งก็เดินเข้าไปเอาศีรษะเนี่ยโขลก ไปที่นายวาลาดิสลาฟนะครับเดี๋ยวเราไปดูไปดูคลิปบรรยากาศตรงนี้กันเล็กน้อยนะครับ
Okay? Go back to your mother's pussy. You see? You see everybody? You see everybody? They rain, bitch. Did you talk normal to me? Did you talk normal to me? Did you talk normal to me?
ครับนั่นก็นี่เป็นเหตุการณ์ที่พัทยานะฮะ เหตุการณ์เมื่อวาน